สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมโอ๋ดั้มซิ่งครับโอ้ หายไปนานครับ คลิปนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้าน แม่บ้านซักผ้าอยู่ครับ พอดีลูกชายมาครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ฝนกำลัง ตกนะครับลินลิน ช่วงนี้ก็ว่างงานครับ ดูบรรยากาศรอบๆบ้านหน่อย นี่อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับนี่ ก็พี่ดาเขาก็มีนี่ครับมีบ่อปลาครับเลี้ยงปลาดุก แล้วก็มีเป็ดอยู่สองตัวเนี่ย เป็ดครับมีเป็ดมีไก่ แล้วก็มีสวนผัก ไม่รู้พี่ดาเขาปลูกได้มั่งครับ นี่ครับก็กำลังลงผักลงอะไรอยู่ตอนนี้ฝนก็กำลังรินๆนะครับนี่ ครับผมก็นอนอยู่นี่ครับบ้านเก่า นี่ ปลา ก็ เลี้ยงปลาดุกครับ ปลาดุกปลาหมอปลานิลนะครับผสมกันไป นะครับนี่ นี่อันนี้บ้านนะครับบ้านที่นอนกับพี่ดาเป็นบ้านหลังเก่าครับนี่ ก็รู้สึกว่าปลวกนี่จะกินไปเยอะแล้ว นี่ก็ดามใบหักหมดแล้วครับนี่ ยังไม่มีตังค์เก็บตังค์ทำบ้านนะครับยังไม่มีเลย นี่ก็ ดูครับ หักหมดแล้ว พี่น้อง โอ้ หักหมดแล้วพี่น้องปลวกกินหมดแล้วนี่ ไม่รู้สิพังเมื่อไหร่ละบ้านนี้ ครับบ้านหลังเก่าก็งี้ครับบ้านไม้ ปลวกกินหมดแล้ว โอ้ตายตาย ครับนี่ก็มี กอไผ่ครับที่หลังบ้านก็มีกอไผ่อยู่สามกอนะครับ นั่นบ้านที่ บ้านใหม่ครับก็หลายปีแล้วครับบ้านโน้น เดี๋ยวมีเวลาเนี่ยถ้ามีจะให้ตัดต้นมะพร้าวออกครับนี่สูงเกินแล้ว นะครับนี่ต้นมะพร้าวเอออย่างสูงเลย แต่ก่อนก็ มีต้นมะพร้าวอยู่หลังบ้านครับตอนนี้มัน มันสูงจัดนะครับแล้วก็ ล้มทับตรงนี้ครับนี่ เสานี้หายล้มทับเลยครับนี่ ครับ ช่วงนี้ก็ว่างงานนะครับผมนะครับ หน้าฝนแล้ว ลูกๆก็อยู่บนบ้านครับตอนนี้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามโอดับซิ่งครับผมนะครับ นานๆได้ถ่ายคีนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ